เหมียวได้มีโอกาสไปงาน Craft Bangkok มานะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนาแต่ว่างานเนี่ยมีถึงวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนาเหลือวันสุดท้ายก็คือวันอาทิตย์ยังไงก็ให้รีบไปนะคะ คือข้างในเนี่ยมีของแบบที่เป็นงาน craft งาน handmade แบบเยอะมากทำจากวัสดุเหลือใช้ก็มีด้วยเหมือนกันนะคะ อย่างอันเนี้ยก็คือเป็นการปักคือน่ารักมาก นี่เลยนี่เขาก็จะเป็นแบบเหมือนโชว์ exhibition ต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ คือบอกเลยนะว่าสินค้าคนไทยคือแบบไม่แพ้ชาติใดจริงๆอะทุกคนคือแบบสวยหรู create ดีมาก และบอกเลยนะคะว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพจริงๆทำด้วยมือทั้งหมดเลย และจะเห็นเลยนะคะว่าเป็นความตั้งใจของเขาจริงๆอะที่ทำงานชิ้นนี้ขึ้นมา คือแบบทั้งมีแบบปั้นดินนะคะ งาน handmade งานเครื่องเงิน งานที่ทำจากวัสดุเหลือใช้ หรือว่าพวกเครื่องสานต่างๆ ตรงนี้ก็คือมีหมดเลย เหมียวก็คือแบบหักห้ามใจสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าของเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากๆ และนี่ก็คือร้านดังเลยนะคะ ร้านนี้ถ้าใครที่แบบชอบงาน craft อะเหมียวแนะนำว่าให้ลองไปที่นี่นะคะ แต่รีบไปกันหน่อยนะคะ เพราะว่างานจะจบวันที่ ยี่สิบสอง นี้แล้ว